มันเลยเป็นไพ่ในเชิงของการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ เช่น กลัวว่าถ้าเกิดเปิดเผยความเป็นตัวตนของเราทั้งหมดไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ work มันจะแบบไม่ happy กลัวว่าเขาจะปฏิเสธหรืออะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ หรือชาวแอบส่องทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับ mink นะคะ ในช่อง Lunar Destiny นะคะ ก็กลับมาเจอกันนะคะ ก็เป็นการรู้กันเนาะก็คือเดี๋ยวเราจะมีการเช็คดวงนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้จะมีความพิเศษนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคลิปที่ทำเพื่อที่จะดูดวงนะคะในช่วงของเดือนมกราซึ่งเป็นปีใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย mink ก็ขออวยพรให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาแล้วก็สมหวังในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลย แล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ ก็ Happy New Year ทุกคนด้วยเนาะ ก็เป็นล่วงหน้าเลยละกันนะ โอเค คราวนี้นะคะในส่วนคลิปนี้นะคะ ก็เนื่องจากเป็นปีใหม่ mink ก็เลยจะนำสิ่งใหม่ๆนะคะ เข้ามาให้กับเพื่อนๆได้อ่านได้ได้รู้นะ เออ mink ต้องเป็นคนอ่านใช่ไหมเออ เพื่อนๆก็จะได้รู้ไปด้วยนะคะ ซึ่งจะนำศาสตร์ Western Astrology นะคะ เข้ามาอ่านให้นะ มันเป็นการอ่านดวงดาวนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้นะคะ เพื่อนๆในแต่ละราศีรู้ว่าในช่วงเดือนมกรามีอะไรของเราที่ค่อนข้างเด่น ถ้าดาวมันเดินดีนะคะ แล้วเราไปทำในสิ่งตรงนั้นเนี่ย มันจะทำให้เราเหมือนกับสำเร็จได้ง่าย ปังง่าย ไม่ค่อยเจออุปสรรค ไม่ค่อยเจอปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดดาวนะคะ เดินไม่ค่อยดีเท่าสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ก็เป็นจุดที่เราจะได้ระวังแล้วก็เตรียมตัวเอาไว้ก่อนนั่นเองนะคะ ก็ mink เลยจะนำศาสตร์ Western เข้ามาอ่านให้นะสำหรับคนที่มีราศีพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกนะคะ แล้วในช่วงท้ายนะคะ ก็จะมีการเปิดไพ่เพื่อเช็คพลังงานนะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักของแต่ละสถานะอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ก็ สำหรับใครที่อยากดูภาพรวมนะ ก็อยากให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปไปเลยนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากดูแต่ความรักนะคะ ก็สามารถข้ามไปดูช่วงประมาณท้ายๆคลิปได้เหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเราอยู่ในลัคนาราศีพิจิกหรือเปล่านะคะ สามารถไปดูรายละเอียดใน description ด้านล่างได้เลยนะคะ มีจะลงวันที่เอาไว้ให้เรียบร้อย แต่ว่าสำหรับลัคนาเนี่ย มันจะต้องมีการใช้เวลาตกฟากนะคะ ถึงจะรู้ว่าเราอยู่ในลัคนานี้ไหมตามศาสตร์ตะวันตก ซึ่งสามารถไปเช็คนะคะใน ดับเบิลยู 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 ดอท astro นะคะ ดอท คอม นะ ก็สามารถเข้าไปพิมพ์รายละเอียดของเรานะคะ ก็แบบบุ๊กแบบประเทศไทยหรืออะไรประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนมันจะให้เหมือนเป็น birth chart วงกลมมานะคะ ก็ทางซ้ายมือที่เขียนว่า เอ ซี นะคะ อันนั้นน่าจะเป็นสัญลักษณ์นะคะ เป็นลัคนาของเราตามศาสตร์ตะวันตกนั่นเองนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ในช่วงของต้นเดือนก่อนนะคะ ต้นเดือนมกราคมนะคะ มีปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ เกี่ยวกับพระจันทร์นะคะ นั่นก็คือ New Moon นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นวันที่ สาม มกรานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในโซนยุโรปนะคะ ถ้าเกิดว่าชาวชาวแบบคนจะเรียกชาวคนไทยเนาะ แต่ว่าไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็จะเกิดปรากฏการณ์ตรงนี้ในวันที่สองนะคะ ซึ่ง New Moon นะคะ มันเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้อาจจะมีการเคลียร์ energy เคลียร์พลังงานบางอย่างไปบ้างแล้วนะ แล้วก็อยู่ในจุดที่เราจะกำลังจะแบบเป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่างขึ้นมานะคะ ในส่วนของชาวราศีพิจิกนะคะ การเริ่มต้นของเรานะคะ มันไปอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ การเรียนรู้ การพัฒนาตัวเอง และเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการสื่อสารหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในช่วงประมาณต้นเดือนมกรานะคะ ก็อาจจะทำให้ชาวราศีพิจิกนะคะ รู้สึกอยากจะเดินทางนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นการเดินทางที่ไม่ได้ไกลมากนักนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ร่วมทางอยากจะไปไหนนะคะ เพราะว่ามันไปทำมุมนะคะกับตัวยูเรนัสที่อยู่ในเรือนคู่นะคะ เป็นได้ตั้งแต่เพื่อนสนิทว่ายังไง คนรักเราว่ายังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะแบบเออไปท่องเที่ยวนะคะ ที่แบบไม่ได้ไกลมากได้นะคะ ในช่วงประมาณต้นเดือนมกรานะคะ แล้วก็ยังเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง การเรียน การ เหมือนกับว่าเป็นการเสริมอะเสริม skill ของเรานะคะ ก็อาจจะแบบบางคนไปเรียนทำขนม ไปเรียน ทำเล็บอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นเหมือนกับเป็นการเสริมอะเออเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ซึ่งการไปเรียนตรงนี้มันก็ด้วยความที่มันไปทำมุมกับเรือนเจ็ดอะเนาะอาจจะหมายถึงว่าเรากำลังจะหาเพื่อนหรือหาใครสักคนนะคะที่เหมือนกับว่าจะมีความสนใจคล้ายเรา แล้วก็เหมือนกับไปเรียนอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะ บางคนอาจจะแบบมีความสนใจในด้านของโหราศาสตร์ได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะหมายถึงการที่เราจะไปเรียนหรือการพัฒนาตัวเองนะคะ ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่คนใกล้ตัวหรือคนใกล้ชิดอะไรแบบแบบนี้ได้เหมือนกัน เช่น คนรักอยากกินขนมเราก็เลยไปเรียน หรือเรารู้สึกเฮิร์ตอกหักเราก็เลยไปเรียนเกี่ยวกับโหราศาสตร์เพื่อเอามาดูดวงหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ เออต้องบอกบางทีเป็นจุดเริ่มต้นของหมอดูหลายๆคนนะก็คือเจอวิกฤตในชีวิตเรื่องงานเงินเรื่องความรักนะคะ ก็ผันตัวนะคะ จากคนที่ชอบชอบดูกลายเป็นผู้ดูไปเลยหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ โอเค ก็คือ New Moon ในรอบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะว่าอาจจะทำให้เรารู้สึกอยากจะเดินทาง อยากจะไปไหนมาไหนนะคะ แล้วก็อยากที่จะพูดคุยสื่อสาร แล้วก็มีการการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองนะคะ โอเค นอกจาก New Moon แล้วนะคะ ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ Mercury Enter Aquarius นะคะ ก็คือดาวพุธนะคะ ก็เป็นการเดินปกติของดาวพุธเข้าสู่ราศีกุมนะคะ ซึ่งอิทธิพลในการเดินปกติในราศีกุมเนี่ยจะอยู่ประมาณสักครึ่งเดือนนะคะ ก็คือประมาณตั้งแต่วันที่สองนะคะ มกราจนถึงวันที่สิบสี่ มกรานั่นเองนะคะ ซึ่ง ในส่วนของตัวดาวพุธที่อยู่ในราศีกุมนะคะ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีการคิดการพูดอะไรบางอย่างที่รวดเร็วนะคะ มากขึ้นเหมือนกับชาวกุมนะคะ แต่ว่า topic หรือเรื่องที่เราจะให้ความสนใจนะคะ มันอาจจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ เกี่ยวกับคนที่บ้านคุณแม่คุณพ่ออะไรประมาณนี้ได้ อาจจะเป็นเกี่ยวกับคุณพ่อเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงดาวพุธเข้ามาอาจจะทำให้เรานะคะเหมือนกับมีการมองหา ด้วยความที่มันเป็นแบบราศีกุมอ่ะเป็นสิ่งแปลกใหม่ได้ เช่นเรารู้สึกว่าเราอยากจะรีโนเวทบ้าน เราอยากจะแต่งบ้านหรืออะไรประมาณนี้ หรือบางคนมีความสนใจบ้านนะคะ ก็จะหาบ้านที่แบบค่อนข้างจะแบบถ้าไม่วินเทจไปเลยอะไรประมาณนี้ก็จะแบบโมเดิร์นไปเลยหรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะ เหมือนกับมันจะมีความทันสมัยหรือกึ่งๆแบบ ยุคที่แบบดูโบราณโบราณดูมีความแปลกแหวกแนวอะไรประมาณนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะบางคนก็จะมีความสนใจในเรื่องของการทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับบ้านนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของครอบครัวนะคะ ก็อาจจะทำให้ชาวราศีพิจิกนะคะ รู้สึกว่าอยากจะกลับมาอยู่บ้าน แวะกลับมาในช่วงนึงหรืออะไรประมาณนี้ได้มาอยู่กับคนใกล้ชิดคนในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะ โดยอิทธิพลเนาะอย่างที่มิงบอกนะคะ ก็อยู่ไปประมาณสักครึ่งเดือนได้นะคะ เพราะว่าพอวันที่สิบห้านะคะ จากตอนแรกเนาะที่มิ้งบอกว่า ดาวพุธเนี่ยเดินปกตินะคะ พอวันที่สิบห้าคราวนี้พุธเดินผิดปกติแล้วนะคะ จะเป็นการเดินถอยหลังนะคะ ซึ่งการที่พุธถอยหลังมันก็จะส่งอิทธิพลในหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าแต่ละคนอาจจะเจอรูปแบบที่แตกต่างกัน บางบางคนอาจจะเจอหมดเลย บางคนอาจจะเจอแค่อย่างอย่างเดียวหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ ในส่วนดาวพุธนะคะ มันเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งเก่าๆเนาะ ด้วยความที่มันถอยหลังนะคะ สิ่งเก่าๆนะคะ นำกลับมาทำใหม่นะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ เช่น ด้วยเรือนที่สี่มันเหมือนกับมันเป็นสิ่งที่เรามีความถนัดอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้ว เป็นพรสวรรค์ของเราอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะเคยเป็นโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คิดไว้ยังไม่ทำทำแล้วยังไม่สำเร็จ เอากลับมาทำในช่วงนี้นะคะ คิดว่าน่าจะค่อนข้าง work นะ เออ มีโอกาสที่แบบเออมันจะปังหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ เป็นที่ได้รับความสนใจหรืออะไรแบบนี้เออจากเพื่อนๆ หรือจากคนในครอบครัวจะค่อนข้างให้การสนับสนุนให้ความสนใจได้นะคะ ต่อมาดาวพุธนะคะ ถอยหลังยังเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักเก่าๆได้ด้วยนะ มันเป็นลักษณะที่แบบเออสิ่งเก่าๆมีการวนเวียนกลับมา แต่ในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังนะคะ ที่พุธมาเดินถอยหลังตรงนี้มันอาจจะมีอิทธิพลในเรื่องเกี่ยวกับคนรักเก่าได้ แล้วก็มันไม่ได้มีแค่พุธด้วยนะคะ คือมีดาวศุกร์นะคะ ที่เดินถอยหลังเหมือนกัน คือดาวศุกร์เขาถอยมาตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่ ยี่สิบ ธันวานะคะ ที่อาจจะทำให้มีการกลับมาทบทวนนะในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักทัศนคติมุมมองในเรื่องของความรักที่เราเข้าใจว่ามันถูกต้องแล้วจริงๆไหมนะคะ ก็คืออาจจะเหมือนกับเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับรักเก่าๆได้ มีการกลับมาคิดเสร็จพุธถอยหลังอีกนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยเป็นฟีลที่ว่าคนรักเก่าสิ่งเก่าๆมีการวนเวียนกลับมาได้ในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังนะคะ แต่ว่าในการกลับมาของคนคนนี้นะคะ ก็ อาจจะเป็นจากการที่ มีการพูดคุยในเชิงที่เกี่ยวกับเรื่องอ่าผู้ใหญ่ของที่บ้านหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เนาะช่วงเทศกาลปีใหม่ใช่ไหมเขาอาจจะแบบมีการทักมาก็ได้ว่า คุณแม่สบายดีไหมคุณพ่อสบายดีไหมหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะถามว่าเออแถวบ้านมีสถานที่เที่ยวไหมหรืออะไรประมาณนี้มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวหรือที่อยู่อาศัยนะคะที่อาจจะทำให้เหมือนกับเอ่อเหมือนกับคุยกันได้พูดคุยกันได้สื่อสารกันได้ในเรื่องนี้หรือบางคนอาจจะมาเจอกันในแถวแถวบ้านของบ้านใครสักคนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะโอเคแล้วก็จริงๆอาจจะมีตัวเชื่อมนะคะเป็นเพื่อนแบบนั้นได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนรักเก่ามีการวนเวียนกลับมามิ้งมองว่าเขาอาจจะกลับมาทำให้รู้สึกดีมากอะแต่ว่าก็อาจจะยังมีการไปไปมาๆยังไม่ได้มีการซีเรียสหรือว่าจริงจังในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะต่อมาดาวพุธถอยหลังยังแปลในเชิงของอ่าการสื่อสารที่เข้าใจผิดหรืออะไรประมาณนี้สิ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือการเข้าใจผิดนะคะกับคนใกล้ชิดคนสนิทเช่นคุณพ่อคุณแม่นี่แหละคืออาจจะแบบพูดเร็วคุยเร็วนะคะคุยยังไม่เคลียร์อะไรประมาณนี้แล้วก็เข้าใจผิดได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังคำพูดการสื่อสารนะคะที่เกี่ยวกับเพื่อนสนิทของเราคนรักของเราหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะโอเคก็ให้ระวังเอาไว้นิดนึงนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยโดยเฉพาะไม่ใช่การพูดคุยต่อหน้านะคะแต่เป็นการพูดคุยผ่านพวกอิเล็กทรอนิกส์อะพวกแอปพลิเคชันพวกแบบ ไลน์ Facebook หรือการโทรหรืออีเมลอะไรก็ตามช่วงนี้ก็ต้องระวังอยู่ดีนะคะอันนี้ให้เน้นเน้นไปในจุดนั้นนะโอเค แล้วต่อมานะคะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของตัวดาวพุธนะคะที่ระวังในหลายๆอย่างเนาะแล้วก็อาจจะมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีคราวนี้มันจะมีอีกอันนึงนะคะก็คือดาวเนี่ยมันทำมุมที่ท้าทายอ่ะมันเป็นมุมยากนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะเข้ามาได้ด้วยเหมือนกันซึ่งมิ้งมองว่าอุปสรรคที่อาจจะเข้ามาในราศีพิจิกนะคะมันน่าจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินนะคะเช่น จากที่เคยเหมือนกับเออประหยัดมากๆนะในช่วง มกรานะคะก็อาจจะมีการใช้จ่ายแบบระเบิดระเบ้อหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันใช้จ่ายไปกับของสวยงามการดูแลตัวเองนะคะใช้จ่ายไปกับการปาร์ตี้ส่งสังสรรค์นะเป็นลักษณะที่แบบอะไรที่มันเป็นความบันเทิงอะไรประมาณนี้ความสุขความสบายใจหรือสิ่งสิ่งนี้จะเยียวยาใจฉันได้นะคะเช่นการไปเที่ยวหรือซื้อของราคาแพงหรืออะไรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะส่งผลที่ค่อนข้างชัดในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินได้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะต้องบริหารจัดการเงินให้ดีนะคะแล้วก็หาแผนสำรองในเรื่องของการเงินเอาไว้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะถัดมาอีกสามวันนะคะวันที่สิบแปดนะคะก็จะเกิดนะคะในส่วนปรากฏการณ์พระจันทร์อีกรอบนึงแต่คราวนี้จะเป็นฟูลมูนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะฟูลมูนเป็นการจบบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อที่เหมือนกับเคลียร์ energy เก่าๆพลังงานเก่าๆนะคะคราวนี้ในสิ่งที่ชาวราศีพิจิกนะคะอาจจะต้องมีการจบหรือการเคลียร์นะคะอย่างแรกนะคะอาจจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับ การเดินทางก็ได้นะคะ เช่นถ้าเกิดก่อนอันเนี้ยใครยังหาจุดจุดที่เหมือนกับเป็นบทสรุปว่าเออฉันจะเดินทาง ฉันจะไปไหนดี ฉันจะไปต่างประเทศดีไหมหรือไม่ไปดีหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นจุดที่เราอาจจะได้บทสรุปว่าสรุปแล้วเราจะไปหรือจะไม่ไปหรือจะอย่างไรได้บ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้า mink ดู mink มองว่า มันเหมือนกับการที่เราจะไปอ่ะมันไปด้วยความรู้สึกความชอบความพอใจ แต่สาเหตุที่อาจจะทำให้เราไม่ไปก็อาจจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ครอบครัวหรือบ้านของเราอาจจะเปลี่ยนแผนจากที่คิดว่าจะไปไกลๆก็อ่ะบทสรุปเป็นใกล้ๆก็พอหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะ เช่นบางคนรู้สึกอยากไปเรียนไกลๆไปเรียนต่างประเทศนะคะ ก็อาจจะเอองั้นเดี๋ยวอาจจะลองดูว่าถ้าเรียนใกล้ๆมัน work ไหมก็อาจจะมีการหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแบบนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ในเรือนนะคะที่ เหมือนกับ full moon นะคะไปทำมุมอ่ะนอกจากการเดินทางมันเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการเรียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็อาจจะได้บทสรุปนะว่าฉันจะเรียนดีหรือจะไม่เรียนดีหรือบางคนก็คือเป็นการเรียนจบคลาสนะคะในช่วง ประมาณวันที่สิบแปดนะคะเออสิบแปดมกราคมนั่นเองค่ะโอเคต่อมานะคะในช่วงของปลายเดือน ในช่วงของปลายเดือนนะคะก็จะมี Mercury นะคะก็คือดาวพุธยังคงถอยอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างที่ mink บอกเนาะก็คือตั้งแต่วันที่สิบห้าเนี่ยเป็นต้นไปก็คือถอยยาวมาพร้อมๆกับดาวศุกร์เลยนะคะก็คือถอยหลังทั้งคู่นะคะเพราะฉะนั้นอิทธิพลนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการสื่อสารที่งงๆหรือมือถือรวนแอปรวนหรืออะไรประมาณนี้นะคะหรือบางทีก็เป็นอิทธิพลในเรื่องที่เกี่ยวกับคนรักเก่าเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่ต่อเนื่องนะคะแล้วพอวันที่ยี่สิบห้านะตอนแรกมันถอยในราศีกุมใช่ไหมคราวนี้มันถอยเลยเลยออกนอกราศีไปที่ราศีมังกรเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะอิทธิพลนะของดาวพุธถอยหลังมันก็ยังคงมีอยู่นะแต่ว่าเอ่อมันอาจจะเริ่มมาเด่นนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับการเรียนการพัฒนาตัวเองนะคะคือเป็นได้ตั้งแต่การเรียนหรือการสอนก็ได้นะคะบางคนรู้สึกว่าอยากจะเรียนอะไรที่ฉันเคยสนใจมาก่อนนะคะหรือบางคนรู้สึกว่าฉันมีความรู้ฉันอยากจะถ่ายทอดฉันอยากจะสอนนะคะอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะคืออาจจะหันกลับมาสนใจในเรื่องของการเรียนการพัฒนาตัวเองการเดินทางนะคะแต่ว่าไม่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่จะเป็นอย่างไรอ่ะมันจะเข้า part ที่แบบมีความซีเรียสมีความจริงจังมากขึ้นนะคะเพราะตอนแรกอ่ะคือดาวพุธมันถอยอยู่ใน ราศีกุมมันอาจจะแบบมีความสนใจอยากทำนู่นอยากทำนั่นอยากทำนี่อยากจะลองอยากทำอะไรใหม่ๆแต่ว่าพอช่วงวันที่สิบห้ามันจะเริ่มเป็น part ที่แบบจริงจังนะอาจจะได้บทสรุปในสิ่งที่เราทำนะเออว่าเราอยากทำแล้วมันจะโอเคจริงๆไหมอะไรประมาณนี้ได้นะคะส่วนถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะก็อาจจะทำให้มีการพูดคุยมีการสื่อสารกันอยู่นะคะและอาจจะมีการเดินทางมีการไปไปมามาในเรื่องของความรักได้นะในบางคู่ถ้าแบบมันยังพอมีโอกาสแบบปรับจูนหรือคืนดีได้ก็อาจจะมีการเดินทางไปมาหาสู่กันได้เหมือนกันนะคะโอเคแล้วก็พอในช่วงประมาณปลายเดือนนะคะวันที่สามสิบนะคะก็จะเป็น Venus Direct นะคะก็คือดาวศุกร์นะคะกลับมาเดินปกติแล้วนะคะจากตอนแรกเนี่ยที่ ยี่สิบ ธันวานะคะ จนถึงเนี่ยประมาณ สามสิบ นะคะ ก็เป็นจุดที่เราได้กลับมาคิดทบทวนนิยามในเรื่องของความรักทัศนคติมุมมอง ในเรื่องของความรักคู่รักอะไรประมาณนี้ เราอาจจะได้บทสรุปอะไรบางอย่างที่เข้าใจได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคก็เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัว Western Astrology นั่นเองนะจ๊ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเปิดเปิดไพ่กันนะคะ ที่เกี่ยวกับความรักนะ เรามาดูกันว่าในช่วงของเดือนมกรานะคะ ชาวราศีพิจิกนะจะเอ่อเจอเรื่องราวประมาณไหนนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักนะจ๊ะ เป็น Seven of Swords นะคะ Page of Cups Reverse ค่ะ เอ่อ Ten of Swords ค่ะ แล้วก็ Temperance นะคะ The Hermit ค่ะ Four of Cups Knight of Pentacles ค่ะ Two of Swords ค่ะ Eight of Pentacles แล้วก็เป็น Queen of Swords นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการสถานการณ์ความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ โดยเดี๋ยวมิ้งจะเริ่มจากคนโสดก่อนเลยละกันนะ ขอจัดจัดทรงจัดทรงผมกัน สถานการณ์ความรักนะคะของชาวราศีพิจิกนะ ที่จริงอ่ะตัวฐานนั้นมันเป็น Hermit นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เออมันเป็นได้ตั้งแต่คนโสด ถ้าแบบไม่ได้เพิ่งอกหักมานะคะ ก็จะมีอารมณ์แบบรู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว อะไรประมาณนี้ได้นะคะ แบบอยากที่จะให้มีใครสักคนมาสนใจเราอะไรแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ในลักษณะของการปลีกตัวไปนะคะ เพื่อไปพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ คนโสดบางคนนะคะ ก็อาจจะมีการเรียนนะคะ มีการเรียนการต่อยอดความรู้ของตัวเอง หรืออย่างบางคนที่มีความรู้อยู่แล้ว ก็จะเป็นฟีลที่รู้สึกว่าฉันอยากจะถ่ายทอดนะคะ ความรู้ทักษะความสามารถของฉันนะให้ออกไปอะไรแบบนี้ได้นะคะ แต่พอเป็นเรื่องความรักมันก็จะเป็นฟีลแบบรู้สึกเหมือนเหงาๆนิดนึงนะคะ เพราะมันเหมือนกับว่าตัวเราค่ะอาจจะรู้สึกสนใจใครบางคนได้นะสำหรับคนโสดนะคะ รู้สึกสนใจใครบางคนแต่ว่าก็ยังไม่ได้กล้าที่จะเหมือนกับเปิดเผยหรือว่าแสดงความรู้สึกออกไปได้ทั้งหมด มันเลยเป็นไพ่ในเชิงของการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ เช่นกลัวว่าถ้าเกิดเปิดเผยความเป็นตัวตนของเราทั้งหมดไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ work มันจะแบบไม่ happy กลัวว่าเขาจะปฏิเสธหรืออะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คือมันเป็น feel ที่ว่าเราอะคนโสดอาจจะเหมือนกับรู้สึกดีกับใครบางคนนะ แต่ในขณะเดียวกันก็กลัวว่าถ้าเกิดคาดหวังไปเยอะหรือรู้สึกดีไปเยอะ เรากลัวว่าจะนอยจะ fail หรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ มันเลยเป็น feel ที่เหมือนกับมีความกลัวๆกังวลในเรื่องของความรักได้นะคะ คราวนี้ในส่วนของตัวเขาบ้างนะคะ ถ้าเกิดคนโสดมีใครเข้ามาสักคนมิ้งมองว่าถ้าไม่ใช่คนเก่านะ คนเก่าๆที่อาจจะรู้จักมาอยู่แล้ว แล้วก็ห่างหายกันไปนะคะ ก็อาจจะเป็น คนที่เหมือนกับเป็นเพื่อนที่เจอผ่านจากออนไลน์อะไรประมาณนี้ได้ มีโอกาสที่จะเข้ามา แต่คนคนนี้เขาอาจจะมีท่าทีที่แบบเป็นแบบ Knight of Pentacles นะคะ ก็คือจะค่อนข้างนิ่งๆ เขาอาจจะดูไม่ได้ take action อะไรมากมาย แต่ก็อาจจะมีการพูดคุยทักหาเราอยู่เรื่อยๆอะ แต่เราอาจจะรู้สึกว่าเราเดาใจเขาไม่ค่อยออก เขาดูนิ่งๆ ไม่ค่อยมี emotion อะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อาจจะทำให้ชาวราศีพิจิกว่าเอออยากจะลองเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของความรักดูนะ ก็เหมือนกับอยากรู้ว่าเออถ้าเราได้เรียนรู้ได้ลองเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าบทสรุปในความสัมพันธ์อ่ะมันก็เป็นฟีลที่ว่าไม่ว่าเราจะเหมือนกับอยากลองเปิดโอกาส หรืออยากจะลองเรียนรู้หรืออย่างไรก็ตามนะคะ แต่ว่า เราก็จะเอาเหมือนตัวเองอ่ะเหมือนกับเป็น เป็นเหมือนกับเป็นจุด เป็นจุดที่ที่จะแบบว่าไม่ให้ตัวเองเจ็บอะเออประมาณว่าฉันจะเอาตัวเองเป็นหลัก คือไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง อยากลองไหมอยากลองนะ แต่ว่าฉันจะใช้เหตุผลกับมันมากๆ ฉันจะไม่ทำอะไรที่แบบจะทำให้ตัวเองต้องเสี่ยงกับการเสียใจหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ความรักของคนโสดนะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แต่ว่าเราก็จะเป็นฟีลที่แบบเหงาอยากจะมีนะ แต่ก็ระวังตัวนะคะต่อมานะคะเป็นความสัมพันธ์นะคะที่ไม่ชัดเจนบ้างนะ สถานการณ์นะคะอาจจะเป็นฟีลที่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีการไปไปกลับๆในเรื่องของความรัก มีช่วงที่รู้สึกเหงานะคะ แต่พอเหมือนกับว่าเราอะ ทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกน่าสนใจ คนคนนี้ก็มักจะมีการวนเวียนกลับมาในความสัมพันธ์อยู่เสมอนะคะ แต่ว่าตัวเราเองอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันถึงเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่าซ้ำๆอ่ะ เออ ปัญหาซ้ำๆสไตล์เดิมๆนะ กับความสัมพันธ์ที่ดูไม่ค่อยก้าวไปข้างหน้าสักเท่าไหร่นะคะ จนอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกเองที่รู้สึกเบื่อนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ จนบางทีรู้สึกแบบเบื่อแล้วว่าแบบเออจบเลยดีไหม กับความสัมพันธ์ที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ คนที่เข้ามานะ มันเหมือนกับคนคนนี้อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงาน การเงิน หรือการพัฒนาตัวเองด้วย มันเลยทำให้ตัวเขาว่ามีการเข้าหาเราก็อาจจะเป็นฟีลแค่การพูดคุยนะคะ การทักแชท การโทร แต่อาจจะไม่ได้มีการลงมือลงแรงในการแบบมาหาหรือเอ่อในในการที่ใช้เวลาร่วมกันอาจจะยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตัวเขาอะเหมือนกับมีความสนใจเราแหละ เหมือนก็จริงๆก็อยากที่จะพยายามทำให้ทุกอย่างไปในทิศทางที่มันโอเคที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะ แต่อาจจะเป็นตัวเราที่ค่อนข้างจะใจแข็งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับบางทีเขาทำสิ่งดีๆให้เราเองก็ทำเป็นแบบไม่สนใจหรือบางทีก็แอบเมินหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์นะคะของคนไม่ชัดเจนนะจ๊ะ ในช่วงเดือนมกราคมต่อมานะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่บ้างนะคะ สำหรับคนมีคู่นะ ถ้าเกิดเป็นในเรื่อง สิบแปด บวกนะคะ ต้องบอกว่าก็อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้มีในเรื่องเกี่ยวกับ สิบแปด บวกสักเท่าไหร่หรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ แต่มันหมายถึงอาจจะเป็นตัวเราอะที่ต้องการในเรื่องประมาณนี้นะคะ เหมือนกับยังสนใจอะไรประมาณนี้ เพราะมันบ่งบอกถึงว่าเออเขายังรักเราไหม เขายังสนใจเราอยู่หรือเปล่าแบบนั้นได้ด้วยนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เขาก็อาจจะเหมือนกับว่า เป็นฟีลที่ดูเหมือนแบบเดี๋ยวสนใจมากเดี๋ยวไม่สนใจบ้างหรืออะไรประมาณนี้ก็อาจจะทำให้เรากังวลจนรู้สึกเหมือนกับหงุดหงิดอารมณ์แบบว่าโอเคถ้าจะไม่ยุ่งกับฉันก็ไม่ต้องยุ่งเลยก็ได้หรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกัน อันนี้ถ้าเป็นฟีลแบบ สิบแปด บวกได้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ทั่วไปนะคะ mink มองว่า เอ่อในความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนกับเราก็ยังมีการพูดคุยสื่อสารกับเขาอยู่นะ แต่ถ้าเกิดเขาอะชอบเหมือนกับไม่ค่อยต่อเนื่องในความสัมพันธ์มันอาจจะทำให้เราอะเกิดความกังวล มีความลังเลสงสัยหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ เช่นลังเลว่าเราอะเหมือนกับเขามีอะไรปิดบังไหม เรารู้อะไรไม่ครบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ได้นะคะ แต่ถ้าไปดูในส่วนของเขาจริงๆอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรอะเขาแค่รู้สึกเหนื่อยๆ มันเป็นรูทีนหรืออะไรประมาณนี้ เขาก็เลยแบบไม่ได้อยากจะทำอะไรมากมาย เพียงแต่ก็อาจจะมีฟีลที่รู้สึกอยากจะคุยบ้างนะคะ แล้วก็อยากจะแบบมีการทำอะไรเพื่อความรักบ้าง แต่มันต้องไม่ยากแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์มันก็พอเป็นไปได้นะ แต่อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกเองที่จะแบบรู้สึกเหมือนกับเซ็งๆหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาขอในส่วนของคำแนะนำเพิ่มนิดนึง ขอคำแนะนำนะคะให้กับชาวราศีพิจิกนะจ๊ะ อันนี้มีอาจจะไม่ได้ระบุสถานะเนาะ ก็ดูว่ามันตรงกับใครนะคะ ก็อาจจะแบบเออลองไปประยุกต์ใช้ดูนะ ในส่วนของตัวคำแนะนำนะคะ มันขึ้นว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ บางทีอ่ะมันอาจจะเหมือนกับมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันนิ่งมากจนเกินไป มันดูเรียบง่ายนะคะ เออ แล้วมันเป็นฟีลที่ เอ่อ ด้วยความที่ความสัมพันธ์มันนิ่งอ่ะ จนบางทีมันทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ พยายามจะเหมือนกับเรียกร้องความใส่ใจความสนใจนะคะ แต่การเรียกร้องเป็นได้ตั้งแต่อาจจะงองแงงี่เง่าก็ได้อะ คือเหมือนกับว่าต้องการที่จะให้อีกคนช่วยช่วยใส่ใจเท่าที่ฉันใส่ใจให้กับเธอในปริมาณที่เท่ากันก็ได้ไม่ต้องมากกว่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของตัวไพ่อะจริงๆแนะนำในเชิงประมาณว่าเราอาจจะต้องนะคะไปในเชิงของการ อ่า แป๊บนึงนะในการของการบริหารเสน่ห์มากขึ้นนะคะ เช่น ถ้าใครในช่วงนี้นะคะ รู้สึกเหมือนกับว่าเราแบบ เอ่อ คล้ายๆว่าเราเริ่มไม่ค่อยดูแลตัวเองแล้ว เริ่มไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยแต่งตัวนะคะ อาจจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างให้ตัวเองดูดี ดูมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีความน่ารักขี้อ้อนมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นฟีลที่แบบเอาอกเอาใจหรือเข้าหาเขาบ้างนะคะ คือในส่วนตัวไพ่ก็จะแนะนำในเชิงนี้ เพราะว่า จริงๆในภาพรวมใหญ่อะคือเราจะค่อนข้างแข็งๆอะไรประมาณนี้เราจะไม่ค่อยยอมแต่ไพ่แนะนำว่าซอฟลงมาหน่อยเอาใจหน่อยอะไรประมาณนี้ทำตัวเองให้น่ารักนะคะเผื่อว่าทิศทางความสัมพันธ์นะคะอะไรอะไรมันก็จะแบบเออไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นั่นเองนะจ๊ะโอเคก็เรียบร้อยสำหรับสถานการณ์ความรักนะคะของชาวราศีพิจิกนะคะแล้วก็ภาพรวมต่างๆในช่วงเดือนมกราก็ชอบไม่ชอบยังไงก็มาบอกกันได้แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ